ฉายาเว้ย ตึงมากครับ
ฝั่งธนเหรอไฟขับสิบสี่เขาจัดที่ธนใช่ไหมรอบนี้ อยากเจอเหมือนกัน
คู่ให้มิกกี้เมาส์อยู่อ่ะหกสิบห้าโลไหวไหม
มิกกี้เมาส์ หนูผีเหรอ อยากเจอเหมือนกันผมมาไตตั้น ผมไม่อยากเป็นหนึ่งในรุ่นนี้อยู่แล้ว
อ๋อตอนนี้ไม่มีมิกหนูผีครับไม่มีมิกกี้เมาส์ด้วย ก้าวร้าวครับ บอกคลองเตยอยากเจอฝั่งธนเดี๋ยวรู้เลยฝั่งธนแรงแค่ไหน เดี๋ยวรู้
สุภาพบุรุษจากสลัมคลองเตย ไตตั้นพ่อชื่อตั้มกุลา นี่คือจากคลองเตยสตรีทส่งเข้าประกวดครับ คลองเตยสตรีทส่งเข้าประกวดครับและช่วยปรบมือดังๆต้อนรับ มิ้กกี้ สอก้าวร้าว เอาเว้ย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  มีเท่าไหร่ใส่ไปฮะในขณะที่บนเวทีไตตั้นกำลังมีบริกรรมคาถานะฮะ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Fight Club Thailand สังเวียนที่เปลี่ยนความรุนแรงให้กลายเป็นมิตรภาพ และเราเข้ามาถึงสี่คู่สุดท้ายนะครับสำหรับไฮไลท์ครั้งนี้ไม่แพ้คู่พิเศษแน่นอน ซ้ายมือครับผมชื่อฮะ
ไตตั้นพ่อชื่อตั้มครับ
อาชีพครับ
เอ่อรับจ้างให้ยาคนนอนไม่ค่อยหลับครับ
เฮ้ยคือทำอะไรอะครับคือทำอะไรครับ
ฉายาเขาซ้ายซาตินนะคนนี้
ทำอะไรครับ
แจกยานอนหลับครับ
โอเคฮะ
มีเม็ดใหญ่กับเม็ดเล็กครับ
โอเคนะครับผม อาชีพอ่าอยากพูดไหมครับ
ก็ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดเขาพลาดนะผมจะแทงให้ไส้ไหลเลยแต่ผมไม่รู้นะว่าคลองเตยแรงหรือว่าฝั่งธนแรงแต่ที่แรงจริงๆอ่ะผมรู้ครับหนมหนาผมเอามาให้
นี่มีหนมหนา
กินก่อนกินก่อนโอเคครับเรารู้จักกับขวามือชื่อครับผม
ครับคือมิ้กกี้เมาส์สอเก้าลาวครับ
อันนี้ไปที่ไหนแล้วครับเนี่ย
ไปที่สี่ครับ
อาชีพครับ
อาชีพทหารครับ
มีอะไรอยากตอบไหมครับ
ไม่มีครับแจกหมัดอย่างเดียว
โอเคครับ
ตรงนี้เดือดแน่นอน
และต่อจากนี้ขอให้พวกคุณสู้อย่างเข้มแข็งแสดงจิตวิญญาณนักสู้ในตัวคุณออกมานักสู้เดินหน้าเข้าหาครับ
ผมเดาไม่ถูกแล้วคุณมาลีว่าสองคนนี้ใครจะเป็นคนที่ลงไปนอนกองครับ
แต่ผมบอกไว้เลยว่าไม่ครบยกกับผมรู้แค่นี้
เออเพราะว่าขิงกันมาหนักเหมือนกันฮะ
ชกกันให้เต็มที่มีน้ำใจนักกีฬาไม่ทำผิดกฎกติกาแรงสิ้นและปฏิบัติตามคำสั่งอย่างเคร่งครัดเข้ามุม
เอาแล้วฮะโอ้โหผมนี่แบบใจวิววิวเลยฮะคู่นี้คุณมาลี
โอ้ย ผมนี่ใจสั่นเลยคู่นี้ผมบอกเลย
เพราะว่าทุกทุกทั้งทั้งสองคนเนี่ยต่อยอาชีพมาฮะราชดำเนินฮะ
แล้วสถิติเขานี่เรียกได้ว่าต่อยน็อกมาตลอดอ่ะ
โอ้โห
แล้วเขาต้องโคจรมาเจอกันเองอ่ะแม่งเถื่อนมากๆอ่ะ
และดุทั้งคู่ผมบอกเลย
เอาปรบมือให้ทั้งคู่หน่อย เอาแล้วคุณผู้ชมครับคู่นี้เข้มๆแน่นอนครับขอแบบจัดจ้านครับนี่ฮะเป็นมวยทั้งคู่ครับใครพลาดนี่นวมเล็กด้วยโดนไปสังอกแน่นอน เอาหน่อยเอาหน่อย
เสียงดังฟังชัดมิกกี้เมาส์สองเก้าร้อยยังไง
ว่า นี่ไง
โอ้ยแหม
อย่ากระพริบตา โอ้โห เดี๋ยวรู้เลย เดี๋ยวรู้เลย
โอ้โหดุจริงๆครับมิกกี้สองเก้าล้าว
โอ้โห ไม่ก้าวร้าวสมฉายาเว้ย
แหม โอ้โห
ไม่หมูแล้วครับไตตั้นไฟนี้
ผมบอกเลยว่าอะไรเกิดขึ้นได้ครับผมจาก
ไม่หมูนะครับผมไม่หมูแล้ว
ใจหมู
ตีพยายามตีเข้าวงในได้ไหม
วงในยังไง
วงในได้ไหมไล่แขนกันไปกันมาตีได้ไหมไม่ต้องแยกฮะ โอ้สี่สิบวิผ่านนะโคตรเดือดแล้วผม
โอ้โห คัดคัดมาแล้วครับผมไททันพยายามดักขวาเตะหลุดไป
โอ้โหเอาหน่อยฮะไตตั้นหลบโอ้ยหลบสวยดึงฉากมา
โอ้โห
นี่โอ้ยมิกกี้เมาส์แม่งเข้มจริงว่ะก้าวร้าว
งานหนักของไททันครับมิกกี้
โอ้โหจะ มา
ไตตั้นพยายามดักครับพยายามดักต่อย
และหนึ่งนาทีผ่านแล้วแข้งซ้ายยาวๆจากไตตั้นนะ
มิกกี้
หนึ่งนาทีผ่านนะ พอตั้มดูแล้วอยู่พอตั้มส่งมาแล้ว
โอ้โหดูกรรมการเช็คหน่อยครับผม
อ๋อ แพทย์ทีมแพทย์นะทีมแพทย์นะทีมแพทย์นะ
กรรมการ
ทีมแพทย์นะมันเป็นนวมเปิดนิ้วครับมันพลาดกันได้ฮะ โอ้โหปรบมือให้ทั้งคู่หนึ่งทีครับผมโอ้ยนี่สุดยอดนะเหลือเวลาอีกสองนาทีครับเดี๋ยวทีมแพทย์เช็คอาการหน่อยนะนี่ครับ Fight Club Thailand มันต้องแบบนี้ครับผม โอ้คุณเป้ครับดูแล้วเป็นไงบ้างครับ
โอ้โหผมใจใจคอไม่ดีครับเพราะต่างคนเรื่องอาวุธนี่มันแบบพร้อมที่จะน็อกกันตลอดเวลาฮะ
โอ้เกมมันตึงมากฮะในขณะที่ฝั่งมุมนี่หลังพระนครแอลอรถสั่งเดินแล้ว
โอ้โหมิกกี้สองก้าวร้าวครับพอได้ชื่อนี้ไปแกก้าวร้าวน่าดู ตอนนี้ทีมพยาบาลครับผมกำลังเช็คอยู่นะฮะ
ดูให้เคลียร์นะครับ อยู่ที่ดุลพินิจของทีมแพทย์และกรรมการแค่เพียงสองคนนะครับ
ขอล้างตาหน่อย
ทีมงานตะโกนมาคลองเตยสู้อยู่แล้วนะจะเอายังไงต่อฮะต้องดูอาการนะครับผม เราให้พักกันได้นะครับเราให้พักกันได้นะ
ทางนี้ทางนั้นก็ขึ้นอยู่กับทีมแพทย์ด้วยนะครับว่าเช็คอาการแล้วไหวหรือเปล่าโอเค
แต่ตอนนี้ส่งเสียงให้ไตตั้นหน่อย เอาหน่อยเว้ยไตตั้นเอาหน่อยเว้ย เอาไว้เอาไว้ปรบมือให้คู่นี้ที จะส่งผลไหมครับกับตาที่มีอาการปิดไปแล้วนะฮะ เหลือเวลาอีกสองนาทีไตตั้นบอกมาเหอะกูเอาหมดนาทีนี้แล้วเวลาเดินต่อครับ เวลาเดินต่อแล้ว เกมมันตึงมากครับตัดใจไม่ถูกจริงๆ ใจ ไตตั้นพยายาม ซ้ายออกนะครับ
โอ้โห
โอ้โหใช้ความยาวครับพยายามใช้ความยาวครับผม
แหมเร็วมิกกี้แกก็ไม่ปล่อยโอกาสให้ไตตั้นเลยนะ
โอ้โห แล้วเรียกไตตั้นสั่งเดินอย่างเดียวแล้วผม เอาละเหลือเวลาอีกครึ่งทางครับ อีกครึ่งทางสำหรับทั้งคู่มีเท่าไหร่ใส่ไปครับ มีเท่าไหร่ใส่ไปครับ นี่ไงซ้ายยาวๆจากไตตั้นครับ
แหมไตตั้นตอนนี้เหมือนมีปัญหาที่ดวงตาข้างขวา
ไม่ใช่ประเด็นนะ
ไม่ใช่ประเด็นครับหัวใจนักสู้
มันต้องเอาฮะคลองเตยสตินะ
แต่ชื่อเสียงคลองเตยมา
คลองเตยสติไม่มีเสียผม
มิกกี้เมาส์นี่แกแบบแหม
หนึ่งนาทีสุดท้าย
หนึ่งนาทีสุดท้ายแล้ว
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
ไปแล้ว
ตีได้ไหมโอ้ย
โอ้ย โดน
เอาละหนึ่งนาทีสุดท้ายครับจากไตตั้นนะ มิกกี้ยังไงพยายามเดินบวกเข้าไปมิกกี้พยายามเดินบวกเข้าไป ออกอาวุธได้ไหม
ไตตั้น
เอา แลกกันกลางเวทีแล้วตอนนี้ ใครจะอยู่ใครจะไปใครจะอยู่ใครจะไป
โอ้ย
อ๋อใครพลาดใครอยู่ใครโดนนะสามสิบวิสุดท้ายครับสำหรับทั้งคู่ครับผม
แหม
สามสิบวิสุดท้ายครับ ไตตั้นพยายามยืนประคองครับเอาละมิกกี้จะออกอาวุธได้ไหมทำได้ไหม โอ้ยซ้ายไปไตตั้น
แหม แกพยายามผลักต่อยซ้ายต่อยขวาตลอดครับไตตั้นแต่มันยังไม่เจอจังหวะจริงๆครับ
ยี่สิบวิสุดท้ายครับยี่สิบวิสุดท้ายครับผม โอ้โหนี่มันโดนมีอาการที่ตา เริ่มส่งผลหรือเปล่ายี่สิบวิสุดท้ายปรบมือให้กำลังใจหน่อย
เอาแล้วครับผม
โอ้โห เจอกับร่องรอยเลยฮะ
มากันต่อครับ
อ่านี่คือคู่ต่อสู้ที่สมศักดิ์ศรีสุดๆนะ โอ้โหโคจรมาเจอกันแล้วสิบห้าวิสุดท้ายเท่านั้นแล้ว สิบห้าวิ สิบห้าวิแล้วสิบห้าวิแล้ว เอาละครับสิบวิสุดท้าย
สิบวิแล้ว
สิบ เก้า แปด แปดวิอีกแปดวิอีกแปดวิ
โอ้ลงกันไปห้าสิบห้าสิบครับไตตั้นเรียกทิ้งตัวหลังมิกกี้เตะตูดเข้าเลยครับ
อีกแปดวิสุดท้ายสำหรับทั้งคู่ครับ อีกแปดวิสุดท้ายสำหรับทั้งคู่ครับผม เอาละอีกแปดวิครับ อีกแปดวิครับ ห้าสี่สามสอง
โอ้โห แหมแล้วก็สู้กันสมศักดิ์ศรีครับคู่นี้ โอ้โห
โคตรมันคู่นี้
โอ้โหมันต้องอย่างนี้
คุณรู้ยังไงบ้างครับสำหรับคู่นี้ ถามไตตั้นก่อนเลยดีกว่าความรู้สึกไตตั้นเป็นไงบ้างครับ
ก็ มาเป็นเกมกีฬาครับ อย่าไปว่าเขา มันมันเป็นลูกผิดพลาดกันได้ปกติครับ
แหมแล้วก็
เราเป็นนักสู้เราต้องสู้ครับ
ปรบมือให้ทั้งคู่นะ
ผม อาจจะเพิ่งเข้ามาในรุ่นนี้ ผมไม่รู้หรอกว่าอาจารย์ยอดจะดูไม่ดู ไฟหน้าผมอยากเจอคุณครับ
โอ้ อาจารย์คุณเกี่ยวอะไรเนี่ย
ถามไปแล้วถามมิ้กกี้เมาส์หน่อยครับวันนี้คุณรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ เต็มที่ครับสู้ทำความตามความตัวเองที่ซ้อมมา ก็ขออภัยน้องใน ทางกีฬาหรือว่าอะไรเป็น สีสันของวงการไม่มีเจตนาจะ ก้าวร้าวหรืออะไรแล้วแต่ เป็นแค่ฉายา
ครับ
นักสู้เรา ผิดพลาดอะไรก็ขอโทษน้องเขาด้วยครับ
และต่อจากนี้ดูแลกันด้วยนะครับ
และคู่นี้ครับเสี่ยหนึ่งกับเสี่ยนุครับให้ของขวัญคนละ สองพัน บา
โอ้
ท
ยครับต่อยดีมีรางวัลครับเสี่ยนุพันล้านนะกับเสี่ยหนุ่มหมูหันนะผม
และกองเชียร์ของทั้งสองฝั่งนะครับรบกวนสตาฟครับช่วยเคลียร์
ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club พวกกูซัดกันหมัดต่อหมัดจนทำคนดูยิ่งแค่ตายสัตว์จะหิวตีนหรือหิวหมัดจะหิวเมื่อไหร่ก็แวะมาเด็หมัดกูพร้อมจะเสิร์ฟใส่ที่คางเข้าที่ตายสัตว์จะหิวเมื่อไหร่กูแวะมาเด็เข้ามาเด็มึงเข้ามาเด็ตัวตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนักอ่ะมึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club ตัวตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนักอ่ะมึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club ก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club พวกกูซัดกันหมัดต่อหมัดจนทำคนดูยิ่งแค่ตายสัตว์จะหิวตีนหรือหิวหมัดจะหิวเมื่อไหร่ก็แวะมาเด็หมัดกูพร้อมจะเสิร์ฟใส่ที่คางเข้าที่ตายสัตว์จะหิวเมื่อไหร่กูแวะมาเด็เข้ามาเด็มึงเข้ามาเด็ตัวตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนักอ่ะมึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club ตัวตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนักอ่ะมึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club